ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBoomPZนั่นเองนะคะ เปิดตัวในห้องนี้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาเล่นน้องถุงนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องถุงนี้ไม่ได้ซื้อนะคะเช่าเอา ทดลองใช้มีหนึ่งใบพอดีอ่ะ เพราะฉะนั้นใช้เลยละกัน เราก็จะมาเล่นน้องถุงนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะคะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกค่ะ คือจะบอกเลยว่าน้องถุงเป็นตัวละครที่แบบว่าลิใช้เวลาฝึกนานมาก คือแบบเห็นเขาบอกว่าน้องถุงโหดนะ ก็เลยไปลองเล่นมา ไปฝึกมาปรากฏว่าก็โหดอยู่นะ ถ้างั้นวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าริเนี่ยจะเล่นน้องถุงโหดหรือเปล่านะคะ ถ้างั้นไปรับชมคลิปกันเลยค่ะไป ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ริด้วยแล้วกันนะคะ เข้า map มาแล้วนะคะ กับ map สวนสนุก แสงจันทร์นั่นเองนะคะ พี่แพ้อยู่ไหนกันล่ะฮะ ถุงอยากเล่นด้วยนะฮะอ้าวโหขึ้นแถวนี้ด้วยสิ เอาตรงๆนะลีเริ่มเกลียดเสียงพากย์ตัวเองมากเลยอะไม่รู้จะพากย์ทำไมนะ ฮัลโหล อ้าวพี่สมรศรี สมรศรีเป็นสาวขอนแก่น เธอมาทำอะไรแถวนี้ เหรอนั่นแหละมาทำอะไรแถวนี้ฮะน้องถุง อ่ะข้ามสิ แน่ แอะสมรศรีวิ่งไปไหนแล้ววะทุกคน อ๋อวิ่งวนอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นปักปลูกต้นไม้ตรงนี้ไปหนึ่ง เออเหอะไม่โดน เงี้ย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  เออเออเออ สมรศรีมันร้าย พังไม้ไปก่อนแบบหล่อเท่ สมรศรีเธอจะไปไหนน่ะ ทำไมลิชอบกดไอ้นี่ไม่โดนเลยวะ กดลูกไฟอ่ะ โดนไปหนึ่งแผลนะ สมรศรีแบบฟรีๆ อะไรสมรศรีจะเล่นสไลเดอร์อย่างนั้นน่ะเหรอ สมรศรีเป็นสาวขอนแก่น อ้าว อ่ะ ล้มไปสิสมรศรี สวยงาม ขอเก็บกิ่งก่อนหวงกิ่ง ปาสมรศรีไปนั่งกันเถอะ ไม่มี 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 มีสมรศรีไม่มีอะไรจะกิน อ้าว นั่งตรงนี้ไปเลย นั่งตรงนี้รอถุงไปก่อนนะฮะ เอ๊ะมีใครอยู่แถวนี้ไหมไม่มีเนาะ โอเควัยรุ่นไม่มี อ่ะเครื่องตรงนั้นเสร็จใหม่ๆเลยขอโซน ขอเฝ้าสมอนสีก่อนนะ คือตอนนี้คือสมอนสีต้องรีบตายไปแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนางไปแอบฮิวตัวเองนะสินั่นไงรันจวนมาพอดีเลย รันจวนมาพอดีเลยน่ะ รันจวน เอาเก๋มาด้วยวะ เก๋ช่วยสิช่วยสิสุดขีดไปหนึ่ง เอา ล้มไป เก๋ออกกลางเกมว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปเอาสมอนสีต่อนะคะเฮ้ยเอาตรงๆนะเมื่อกี้ลิก็ว่าอยู่ว่าเก๋หายไปไหน ทุบไม้ตรงนี้ไปหนึ่งปาสมอนสีไปนั่งเฟส2กันเถอะ นั่งไปซะ อ้าวนางตายแล้วเหรอ อุ๊ยตายแล้วนางตายเลยเหรอ ส่วนข้างบนนั้นน่ะคิดว่าไม่เห็นเหรอ นี่ไงโดนไปหนึ่งดอก ไปนั่งกันเถอะ แต่ว่าเครื่องเสร็จเร็วนะเนี่ย นั่งไปซะ เครื่องตรงไหนสั่นดูหน่อย เครื่องตรงนั้นสั่นไป แบบความเร็วแสง หวัดดีทนายมาเอาอะไร ถุงนั่นแหละฮะมาเอาอะไร ไม่ได้มาเอาอะไรถุงไม่ได้มาเอาอะไรเฮ้ยลืมพากเสียงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทนายจะไปไหนหล่อนจะ ไปไหนฮะ เงี้ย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  ไป คุยกับรากมะม่วง ไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะคุณทนาย เอ๊ะว่าแต่เก้าอี้ไปไหนหมดอ่ะ อ๋อห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ไม่เอาลงห้องวีหรอก ไม่เอาลงห้องวีหรอกเอานั่งตรงนี้ก็เพียงพอละ ไปทนาย ไปคุยกับรันจวนนะไปต่อกันที่นรกนะจ๊ะ เกมเดียวมันก็จะน่าเบื่อไปนะคะถ้างั้นเราตัดไปดูเกมต่อไปกันเลยค่ะ Let's go และเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมที่2เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ เกิดตรงนี้ตรงนู้นมีแน่หนึ่งคน นะ เกิดตรงนี้บ่อยนะฮะ พี่ๆแถวนี้มีใครอยู่กันไหมครับ เอะหูขึ้น ปั่นเครื่องตรงนั้นอยู่แน่นอน 100% นั่นไง สมอนสีกับเอมม่าอย่างนั้นน่ะเหรอ สมอนสีเธอจะไปไหน สมอนสี สมอนสี เช็ดเลือดก่อนหนึ่ง โดนไปแล้วสินะสมอนสี สมอนสีหายว่ะ ลิทำสมอนสีหายน่ะ เพราะฉะนั้นปัก ต้นรากไว้ตรงนี้ก่อนหนึ่ง นี่เดี๋ยวนะสมอนสีไปไหนแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าวิ่งฉีกไปแล้วอ่ะ ช่างมันละกัน ปล่อยถือว่าปล่อยสมอนสีฮิวไป ไหนดูหน่อยสิ ใครมันวิ่งมาทางนี้ เอ็มม่า เกินไปแล้วนะ หล่อนจะเกินไปแล้วนะ เอ็มม่า ไหนดูหน่อยหล่อนอยู่ไหน โอเค วิ่งไปนู่นแล้วนะ วิ่งเร็วจังวะ นี่เริ่มสับสนแล้วนะ คือไอ้ตี้นี้แม่งมาปั่นฮันเหรอคะ เขาบูลลี่ต้นไม้ว่ะ วางต้นไม้ไว้ตรงนี้นั่นแหละหนึ่ง เอมม่า หล่อนจะไปไหน อุ้ย ขออภัยกับความหยาบมากเลยนะทุกคน คือไม่ตั้งใจจะพูดนะเมื่อกี้นี้ตกใจ โอ้โห คือเห็นลูกไฟนะ แต่ว่าลูกไฟมันผ่านช้า บูลลี่ต้นไม้กูจังเลย พวกมึงเนี่ยฮะ พวกมึงบูลลี่ต้นไม้กูจังเลยฮะ คือไอ้ตี้นี้มันตี้ป่วนฮันปะ เฮ้ย คือมันเหมือนมันมาปั่น มันมาป่วนฮันสุดๆเลยนะ นี่คือมาปั่น มาป่วนฮันโดยเฉพาะปะเนี่ย อ่ะ โดนไป ลันจวน พังไม้ไปหนึ่ง ไปลันจวนไปนั่ง นั่งตรงนี้นั่นแหละ เขาบูลลี่ต้นไม้ลิว่ะ ลิขอไปเก็บกิ่งก่อนนะ ห่วงกิ่งว่ะ โดนสองไป ไปเฟส2เสร็จไปแล้วว่ะ อีกหนึ่งเครื่องว่ะ ลิก็จะเงียบๆหน่อยนะ เอมม่าคือวิ่งเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวนะ โดนเอมม่า คือตอนนี้คือยันท้ายเกมแล้วอะทุกคน โดนไปสิ คิดว่าฉันเบาเหรอเอมม่าฮะ คิดตื้นไปนะ ลี่สงสัยว่ะ นางออกประตูไหน ประตูนั้นปะ กลับไปเฝ้าเอมม่าก่อนนะ คือแบบเอมม่าน่ะ คือกลัวมีคนมาหลอยช่วยเนี่ยไง โดนไปสิ ลิลืมไปว่าลิมีตาแดง ไปสมอนสีไปนั่งกันเถอะ ไป สมอนสีไปนั่ง ไม่ต้องเล่น หลุดแน่เลยว่ะ หลุดว่ะ ไม่หลุด เอาหลุดอ่ะ จะไปไหนฮะสมรศรี หล่อนเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ นั่งไป หลบไปสมรศรีเธอหนีไปไม่พ้นหรอก เอ๊ะจะว่าไปเก้าอี้ตรงนี้ มันมีเก้าอี้ตรงนี้กับตรงนี้นี่หว่า แล้วกูจะเดินไปทำไมตั้งไกลวะ โอ้ยเนาะความเดือดดิฉันนี่ ไปนั่งไปสมรศรี แล้วก็เหลือคนสุดท้ายนะคะ นางอยู่ตรงนู้น นักสำรวจหนีไปแล้ว ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แบบคือแบบเกมตึงมากเลยอะคือแบบตึงจัดๆเลยอะต่อให้ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะ ไปแล้วบ๊ายบาย